สามสองหนึ่ง
สองหนึ่งไป
ว่างเว้ยไม่มีอะไรทำเลยเมียเล่นบ้าง
มีไพ่พี่แล้วก็ลูกดอก
แล้วเป้าอ่ะ
ไก่จ้า
ปลาเป้า
เดี๋ยวเป้าอยู่นี่
มีไพ่มีลูกดอกมีเป้าเล่นอะไรดีวะ
นี่ไงเลือกไพ่ตายมาหนึ่งใบใครจับโดนไพ่ตายก่อนโดนลูกดอกปลาเป้าอ่า
จัดไป
มึงตื่นเยอะที่ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไพ่ตายคืออะไร
เอโพดำไปขายได้เอโพดำโดน
โดน
อุ้ยคนแรก
ไป
ไป
เอ็ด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 
เอ๊ะ
เห็นป่ะ
เจ็ดพอดำ
เจ็ด
เอ็ดเอ็ดเอ็ด
โอ้ยพวกมึงไม่ดีใจกูรู้แล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยสามสามพอดำ มาเอายัง
ให้สัญญาณหน่อย
สงสาร สามสองหนึ่ง
ไป
หนึ่ง ผ่านไปหนึ่ง
รอบสอง
ใครก่อนสมอนก่อนเลยสมอนโดน
อ่ะไอคนโดนเอาก่อนเลย
เอ็ดโพดำ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยเหลือกี่ใบเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยเยอะ
ไอ้เอาคุณจริงๆอ่ะ
พร้อมยัง
โอ้
โอ้โห
โอ้
พ่อจ๋าแม่จ๋า
ไอ้เหี้ยยืนนานตะไคร้ขึ้นแล้ว
ไม่ต้องไปโอ้มันแม่งคิดเกมไอ้เหี้ย
เออมึงเป็นคนคิดไอ้สัตว์หนึ่งสองไป
ให้แม่งโดน
อุ้ย ไป อุ้ยเข้าไปแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้ แต่ไม่ไม่คาไม่คาอุ้ยเนื้อยุ่ยเนื้อยุ่ย
อุ้ยโอ้ยโอ้ย
มา
รอบที่สาม
จัดไป
โอ้โห
เย้ ห้องเป็นเก่าเจ๊งไอ้สัตว์ฮะ
เก่าเจ๊งคืออะไร
นั่นไหนดิ
มึงก่อนแอมก่อนเหมือนเดิมนะเอ็ดโพดำ
จับเลย
มาครบ
โอ้
พามพามพาม เดี๋ยววันเสาร์หน้าไปทำบุญพ่อแม่อาไปแล้ว
ลุย
ไป
หนึ่ง สอง
ไป
ไอ้เหี้ยไอ้ อะไรของมึงเนี่ยไอ้วุฒิมันเดือดไอ้วุฒิมันเดือดไอ้วุฒิมันเดือด
เข้าเป้าด้วยไอ้เหี้ย
อะไรของมึงเนี่ย
มา
มา
รอดิสิ
เดี๋ยว กูขอเปลี่ยนเลข กูขอเป็นแหม่มโพธิ์ดำ
โอเค
อ่าให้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 อ่ะ
อ่า
แม่โพดำอ่าอ่า
แม่หมอดำ โอ้ยจะเป็นลมอ่ะเฮีย มา
โอ้ตามึงมองทะลุขนาดนั้นเลยเหรอ แม่โพดำ
ไม่ใช่
แม่โพ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียไปลอง
เฮ้ยลม
เจ็บนิดนิดเจ็บนิดนิดเจ็บมันหมดกันนิดเดียวเจ็บนิดนิดเจ็บนิดนิดเจ็บมันหมดกัน
รำคาญ
นับสามอุ้ยใจกูจะหายหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
มิดเลย สตาร์ทรถ
ไปไหน
ลงมาเฮีย เฮ้ย เรียกออกได้ไหม
ไอ้รายการดึงไอ้ยังกูคนลุกเลย
เออ โอ้ย น้ำตาไหลเลยเฮีย เจ็บดิเฮียโอ้
ไป
ไป
รอบที่ห้า
เหมือนเดิมแหม่มโพธิ์ดำ
แหม่มโพธิ์ดำนะ
อ่ะก่อนเลยปึ๊บ
แหม่มโพธิ์ดำเอ็ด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 
เฮ้ย อันเก่ากูยังไม่หายเลยเนี่ยกูยังซับอยู่เลยเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โห
มา
double double
เฮ้ย
เอาตรงไหนเอาตรงไหน
แม่นๆนะไม่เอาซื้อเซ็นเซอร์ซื้อก่อนไอ้เหี้ย เออ
ไอ้เหี้ยนี่สะดือหรือแบ็คโฮเลย หนึ่งสองสามไป
เอาไปไอ้สัตว์เอาไป
เอามามามา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บอยู่ไหมเมื่อกี้
เร็วดิเร็วดิ
เอาเดี๋ยวนึง
เร็วเร็วเร็ว
อ่ะมา โอ้ย โอ้ย โอ้ย
รอบที่หก
แต่เดี๋ยว
อะไร
กูขอเปลี่ยน
เอาอะไร
เอาเป็นเก้าโพธิ์ดำ
โอเค
เก้าโอเค
อ่า
Yeah
ป้องก่อนเลย
ป้องเลย
โอ้ยเฮียไม่ไหวป่ะเลือกก่อนเลยนะ
อ่ะ
ปึ๊บ
เก้าโพธิ์ดำ
หก
ลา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 
อุ้ย
ลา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 
เดี๋ยวแล้วเก้ามาสองใบเลยสัตว์
อุ้ยอุ้ยกูโดนแน่
จีแปดสองเด้งนะไอ้สัตว์
หกครับ
สมอนหกไปแล้วใช่ไหม นี่เก้า ว่าเลิกเถอะ
เจ็บนี้ อีกนะ
ยัดเข้าไป
พร้อมยังใครให้สัญญาณหน่อยดิ
มา
สัญญาหน่อย
หนึ่งสองสาม
สองสาม
อ้อ
ได้หลุดแล้วหลุดแล้ว ไปไหนไปไหนเอาตายเลย
ลาโลกเลยเฮีย
มา
ไป
เดี๋ยวเปลี่ยนอีกรอบ เป็นเอ็ดโพธิ์ดำเหมือนเดิมอ่า
อ่า
โอ้ยโพดำกูไม่ชอบเลยจริง พูดจริงเลยตัวเลขเนี้ย
โอ้ยติดหยิบไม่ขึ้นเว้ยไม่เอา
เอ็ดโพดำเอ็ดโพดำ
ปึ๊บเก้า
ทำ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 ท่า ได้ครับ เอ็ดโพดำ
ไป กูไป
เอาปะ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 เลยเหรอไม่ไม่ไม่คุยแล้วเหรอ
หนึ่ง มาเลย ไม่คุยแล้วหนึ่ง สอง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
แขนมา
เอาถอดแขน
เอา
กูเอง
แค่นี้
กูเอง
โอเคโอเคเจ็ดโด
บอลไปก็บอลปลา
มึงให้กูเก่งทำไม
เออ
อ่า
เออเฮ้ยเมื่อวานเห็นทำอะไรอยู่หน้าปากซอย
อืม เออเห็นงานมัน
ไปกูไปกินข้าวกับเพื่อนกูมา
เฮ้ย
เพื่อนหรือเปล่าเพื่อนที่
ไปที่ไหนที่ไหน
เพื่อนหน้าปากซอยเลย
อะไรกอดขนาดนั้น
แน่ใจเปล่า มันไม่เข้าไม่เข้าจริง
เออทำไมไม่เข้าวะ
อาจารย์พอแล้ว
นี่ไงสัตว์
ทำไมไม่เข้าวะ
อาจารย์ทั้งหมดอ่ะอาจารย์ทั้งหมดอ่ะ
เออ
เออ
มึงเป็นใคร
โอ้ยแล้วบอกพุงไอ้สัตว์
ยาทั้งหมดใช่ไหม
อ๋อเฮ้ยอาจารย์เยอะ
อาจารย์
อาจารย์เป็นใคร
อาจารย์เยอะอาจารย์เยอะ
อาจารย์เป็นไง
มา
มา
รอบสิบแปดตัวอะไร
รอบที่แปด
เหมือนเดิมเหมือนเดิมป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเปลี่ยนกูเปลี่ยนไม่เอาละ พอพอเลยพอเลย
ไม่ใจว่ะ
อะไร
ขอเป็นเอ่อคิงโพดำเดี๋ยวย้อนกลับมาเราย้อนกลับมาทิ้งคิงโพดำ
มา
อ่ะจัดไป
เผื่ออาร์มโดนอีกทีไง
อุ้ยสมบัติบอกเธอสาธุ
ฟุบฟุบอ่ะกูก่อนเลยนะ ปึ๊บ เอ็ดเว้ย
กูนะ ปุ๊บเฮ้ยแปดเว้ย
อาจารย์ไหนเนี่ยอาจารย์ไหนวะเนี่ย
อาจารย์คง
อาจารย์คง
อาจารย์กูเองที่หนีไปเมื่อกี้ที่หนีไปเมื่อกี้
สุดยอด
กลับมาแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
มา
เย่หนึ่งสองไป
มันต่อเลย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 
ไม่เข้าไม่เข้า
เอาเลยเอาอีก
เอาไป
เอาอีก
ไม่เข้า
เอาอีก
อาจารย์อาจารย์ช่วยด้วย
เอาอีก
หนึ่ง
อาจารย์
อาจารย์ที่อะไร
เอ้ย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 
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อาจารย์อะไรอะไร
เอ้ย
อุ้ย
ไหวเปล่า
ไม่ไหว
ไหวไหม
เอาไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยไม่ไหวว่ะเฮ้ย
ไม่ไหวแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ไม่ปิดรายการเลยนี่หว่า
เออเอาไปปิดรายการก่อนกล้องมานี่มานี่เร็ว
ขอขอขอ
อุ้ยเลือดเลือดการปิดรายการเลือด เลือดเลือด
ใครยังไม่ทำตะไคร้ ohana กดได้ที่ข้างบนนี้ครับผม
อ่ะ
ส่วนตอนนี้เป็นคลิปด้านหลังของเรานะครับผม
ครับผม
ส่วนวันนี้ ohana ขอไปโรงพยาบาลกันนะเจอกัน โชคดี
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เจอกันเลยบ๊ายบาย
บาย